นอกจากเสื้อผ้าก็มีสินค้าทุกอย่างของจังหวัดเลยพี่น้อง เพิ่นมารวมตัวกัน เพื่อจะใช้ชื่อแบรนด์ณเลยนะ สินค้าหลายอย่างมาทำให้มาตรฐานมากขึ้น เพื่อสิส่งต่อไประดับประเทศระดับต่างประเทศเนี่ยบ่มีแต่เสื้อผ้าเด้อพู้นนะแนวอยู่แนวกินก็มี มีกล้วยตากพี่น้องนี่นะสินค้าเพิ่นเอิ้นลูกค้าเพิ่นกำลังมาอยู่ อันนี้แม่นสินค้า อันนี้แม่นหยังไงนะครับ อธิบายให้ผมฟังหน่อยครับผม
อันนี้อันนี้
เป็นสมุนไพรเหรอครับ
เป็นสมุนไพรค่ะ
ครับผม
เป็นสมุนไพรฐานภูเลยนะคะ จะมีน้ำน้ำมันคลายเส้นนะคะ
ครับจากจากไหนนะครับคุณแม่
จากฐานภูเลยค่ะกลุ่มวิสาหกิจชุมชนฐานภูเลย
ฐานภูเลย ฐานภูเลยอยู่อำเภอไหนครับฐานภูเลย
อำเภอเมืองค่ะ
อำเภอเมืองเนี่ยติเออ
ค่ะอำเภอเมืองนี่แหละ
เออ
อันนี้น้ำมันไข่เส้นไพร
ครับผม
อันนี้น้ำมันไข่เส้นฟางกับพริก
โอ้ไว้นวดคลายเส้นสนิติปวดเมียสนิติครับผม
ค่ะ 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 ปวดเมื่อยปวดบวม อันนี้น้ำมัน
ฐานภูเลย
ค่ะเสลดพังพร อันนี้นะเสลดพังพร อันเสลดพังพรนี่งูกับพังพรมันสัตว์กันนะบ่สู้บ่สู้พังพรนะ
เออ โอแก้พิษสนิติครับผม
การแก้พิษค่ะ อันนี้ยาดมโบราณค่ะ
อืม ครับผม อืมโอเค
ยาดมโบราณนี้ประกอบด้วยการภูดอกจัน ค่ะ
ครับ
การภูดอกจันลูกจันกะวานพริกไทยนะคะ
อื
เป็นโบราณสมุนไพรโบราณ
ม
สูดเข้าไปแล้ว
สดชื่น
สดชื่นถึงตับไตไส้พุง
แก้วิ่งแก้เวียน
<laughs> ตับไตไส้พุง แล้วก็ที่สำคัญใช้ได้ถึงสองปี
อืม ป๊าด
สามสิบเก้าบาทเท่านั้นนะคะ
อื ม ดมเต็มที่สองปีเลย
ค่ะ สองปีค่ะ
สดชื่น แก้วิ่งแก้เวียนดีเก่ง
ค่ะ อันอันนี้ก็เป็นเป็นเลยเดอะเบสนะคะ กลุ่มของเลยเดอะเบสค่ะ
เลยเดอะเบสโอ้ มันอยู่ในนี้มีหลายกลุ่มแม่นบ่ครับผม
มีกลุ่มไล่กลุ่มค่ะ อยู่ในนี้นะคะ
อ๋อ
มีไล่กลุ่ม มีพวกเอ่อนี้ก็เป็นของของอาจจะเป็นของทาลีอย่างนี้นะคะ
โอ
อัน้ นี้ของขี้ตะโคนหะดันซ้าย
ด้านซ้าย
ค่ะ
ครับผม
อันน้ำพริกเจลของเมลำพันธ์ก็ดันซ้ายค่ะ
โอ้
ค่ะ
เรามีหลายกลุ่มมารวมกันอยู่ตรงนี้
ค่ะ มา ค่ะเป็นเป็นสุดยอดเลย
ครับผม
the best
เลยเดอะเบส
ค่ะ
ดีที่สุดในจังหวัดเลย
ค่ะ
<laughs> สุดยอดเมืองเลยเลยเดอะเบสโอเคครับผม
แมน แมนค่ะแมนค่ะ
ขอบคุณครับคุณแม่ขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
นะ ผ้าฝ้ายพี่น้องผ้าฝ้ายกระเป๋างามๆนี่นะ คุณนะสวยงามจริงอืมสวยงามพระรามแปดพี่น้องเอ๋ย อันนี้กล้วยตากมาจากไหนครับนี่นะ
ใช่ค่ะจากเชียงคานค่ะ
โอ้ของเชียงคานเหรอครับผม กล้วยตากกับกล้วยอะไรครับนี่นะอันนี้กล้วยไหมครับ
ใช่ค่ะกล้วยหมดเลยค่ะอันนี้เป็น original อันนี้อ่ เขาเรียกอะไร เชื่อมช็อกโกแลต เชื่อมช็อกโกแลตค่ะแล้วก็มีธัญพืชร้านนี้เป็นกล้วยตากธรรมชาติธรรมดาค่ะ
เชื่อมช็อกโกแลต ป้า มากล้วยตากหลายประเภทเลยนะครับผมเป็น original <laughs> เป็นช็อกโกแลต <laughs> เป็นธัญพืช โอ้นะกล้วยตากใส่ถุงอบสุญญากาศจากเชียงคานเลยครับ เป็นกลุ่มไหมครับ หรือว่าเป็นอะไรนะครับ
อ่าใช่ค่ะเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนค่ะแต่ว่าอันนี้ก็เป็นตัว
รัฐวิสาหกิจ
prototype เป็นสินค้า prototype ของบริษัทคนหัวกล้วยค่ะ
อ๋อคนหัวกล้วย
ใช่ค่ะ
<laughs> หัวกล้วยเด้อพี่น้องอย่าเว้าผิดเด้อหัวกล้วยเด้อ <laughs> คนหัวกล้วย กอไก่นะครับ ห้ามเอาควาควายใส่เด็ดขาดเลย โอ้สุดยอดครับสุดยอดครับผม แล้วมะพร้าวแก้ว
ใช่ค่ะ
โอ้ขึ้นสื่อขึ้นเสียงเสียงขานเนาะมะพร้าวแก้วเนาะครับผมอืมแล้วนี่แหละครับผมนี่นะ
ใช่ค่ะ แมคคาเดเมียจากอ่านาแห้วค่ะ
โอ้แมคคาเดเมีย จักนาแฮวโอ้แสดงว่าหลายอำเภอมารวมกันเหรอครับเนี่ย อืมเป็นกลุ่มรัฐวิสาหกิจนะครับเนาะ วันนี้เพิ่นก็จะมีตีแบรนด์ณเลยแล้วบัดเนี้ย ให้มันเข้าสู่ระดับประเทศระดับโลกต่อไปขอบคุณครับขอบคุณครับ